ผู้อำนวยการวิจัยด้านการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI ระบุว่าการเลื่อนการประมูล 4G ออกไปไม่ได้ช่วยให้ประชาชนได้ประโยชน์ตามที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกล่าวอ้าง ด้านเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเสนอให้กสทช.แก้ไขกฎหมายหรือหลักเกณฑ์ให้บริษัทที่ประมูลได้ต้องแบ่งส่วนแบ่งรายได้หรือกำไรเข้าภาครัฐด้วย โครงการติดตามนโยบายสื่อและโทรคมนาคมร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.จัดเสวนาเลื่อนเลิกประมูล 4G ใครได้ใครเสีย รัฐ ผู้ประกอบการหรือประชาชน นางสาวสารีอ่องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคระบุว่าสาเหตุที่ต้องเลื่อนการประมูล 4G เกิดจากการทำงานที่ล่าช้าของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.และการเลื่อนการประมูลออกไปทำให้บริษัท Real Future จำกัด หรือ True ที่ประมูลคลื่นความถี่ได้แล้วมีกำไรต่อไป แม้จะแจ้งต่อรัฐว่าขาดทุน และรัฐต้องนำงบประมาณไปอุดหนุนก็ตาม ที่สำคัญการเลื่อนการประมูลออกไปทำให้ประชาชนเสียประโยชน์ในการใช้บริการ เลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเสนอให้กสทช.แก้ไขกฎหมายหรือหลักเกณฑ์ให้บริษัทที่ประมูลได้ต้องแบ่งส่วนแบ่งรายได้หรือกำไรเข้าภาครัฐด้วย นอกจากนี้ต้องปรับปรุงเครือข่ายให้มีประสิทธิภาพและราคาที่ถูกลงเพื่อให้ประชาชนในฐานะผู้บริโภคได้รับประโยชน์สูงสุดรวมถึงการกระจายการให้บริการ 3G หรือ 4G ออกไปสู่ชนบทให้ทั่วถึงและเป็นจริง
ความล่าช้าที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ เมื่อเราต้องขยายออกประกาศที่ให้บริการเนี่ยนะฮะก็ทำให้บริษัท True เนี่ย ได้ประโยชน์อย่างน้อยก็ 6,800 ล้าน เมื่อบริษัทได้ประโยชน์เราก็ควรจะปรับแก้ประกาศนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้มันยังไม่ครบเวลา1ปีครบ1ปีก็คือเดือนกันยาเพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาที่คสช.จะปรับแก้กติกาประกาศฉบับนี้ให้อย่างน้อยก็มีส่วนแบ่งรายได้ที่เกิดขึ้นจากการให้บริการ กลับมาสู่รัฐ เหมือนอย่างที่บริษัทอื่นๆเนี่ยมีการดำเนินการนะคะจะคิดอัตราจากการประมูลจะคิดอัตราจากการสัมปทานอันนี้ก็สามารถที่จะทำตัวเลขในแง่ของการ ตอบแทน การเรียกว่าการใช้โครงข่ายจากของแคทก็ดีหรือการ ให้บริการในกิจการโทรคมนาคมซึ่งอย่างน้อยก็ต้องจ่ายส่วนแบ่งรายได้ให้กับรัฐนะฮะ
สอดคล้องกับนางสาวเดือนเด่นนิคมบริรักษ์ผู้อำนวยการวิจัยด้านการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ที่ระบุว่าการเลื่อนการประมูล 4G ออกไปไม่ได้ช่วยให้ประชาชนได้ประโยชน์ตามที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกล่าวอ้างเพราะเคยเลื่อนการประมูลมาแล้วผู้ประกอบการก็ไม่ได้พัฒนาการให้บริการที่ดีขึ้น ส่วนการจะแก้ไขกฎระเบียบของกสทช.นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำอย่างจริงจังโดยเฉพาะเงื่อนไขในการให้บริการของผู้ประกอบการรายเก่ากับรายใหม่ทั้งการถ่ายโอนหรือส่งต่อการให้บริการเพื่อให้ผู้รับบริการสะดวกและได้ประโยชน์และควรเปิดโอกาสให้รายใหม่เข้ามาแข่งขันแทนที่จะมุ่งกีดกันผู้ประมูลรายเก่าออกไปอย่างที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังไม่เห็นด้วยกับแนวคิดและกฎเกณฑ์ของกสทช.ที่ตัดสิทธิ์หรือไม่ให้บริษัทต่างชาติประมูลคลื่นความถี่เพราะทำให้ผู้เข้าประมูลมีน้อยและประชาชนเสียประโยชน์
ฉันไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปไล่ถามว่าใครเป็นฝรั่งใครเป็นไทย ไอ้การที่ไปพูดว่าคนนี้เป็นไทยคนนี้เป็นต่างชาติ ซึ่งฉันก็ไม่เคยเห็นด้วยกับประกาศของกสทช.ว่าด้วย เกณฑ์ของการครอบงำของคนต่างด้าวเพราะดิฉันเห็นว่ามันใช้ดุลพินิจเยอะในการที่จะพิจารณาว่าใครเป็นฝรั่งและใครเป็นไทย ตรงนั้นเนี่ยบริษัทที่เขามีหุ้นส่วน ที่ต่ำกว่า 49% เขาก็อาจจะถูกชี้ว่าเป็น ฝรั่งก็ได้ตามเกณฑ์ของกสทช.แล้วใครก็จะมาลงทุนคะเพราะว่าวันดีคืนดีเขากลายเป็นฝรั่งไปทั้งที่เขาการถือหุ้นเขา ไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งนะคะการที่ผู้ประมูลเข้ามากขึ้นเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ก็คือผลประโยชน์ต่อรัฐเองได้เงินมากขึ้นมีการแข่งขันได้ผลประโยชน์ต่อผู้บริโภคที่มีผู้ให้บริการที่หลากหลาย ท่านคงอยากจะมีตัวเลือกมากกว่า3ตัวใช่ไหมคะท่านคงอยากจะมี4ตัวอยากจะมี5ตัวอยากจะมี6ตัว ทำไมเราต้องติดอยู่กับ3ตัวนะคะ
ด้านนายธีระกนกกาญจนรัตน์นักวิเคราะห์อาวุโสด้าน ICT บริษัท Frost and Sullivan ระบุว่าการมีระบบ 4G จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศพัฒนาขึ้นพร้อมยกตัวอย่างต่างประเทศทั้งในเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาที่ระบบ 3 และ 4G ส่งผลให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้น 1-2 เท่าตัว ขณะที่ไทยเป็นศูนย์กลางการโทรคมนาคมในภูมิภาคซึ่งมีโอกาสสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจจากระบบสื่อสารได้มากและเมื่อมีการใช้ระบบ 4G แล้วจะทำให้ผู้ประกอบการพัฒนาระบบ 3G เพื่อให้แข่งขันได้ด้วยอย่างไรก็ตามการเลื่อนการประมูล 4G ออกไปอาจทำให้ผู้ประกอบการมีเวลาเตรียมตัวและพัฒนาตัวเองมากขึ้นแต่ในแง่ผู้บริโภคก็สูญเสียโอกาสและเมื่อมีการเลื่อนการประมูลแล้วทุกฝ่ายควรใช้โอกาสนี้พัฒนาระบบและการให้บริการในอนาคตให้ดีขึ้น